สวัสดีครับผมอ๊อฟ ในช่องเรื่องเล่าคนเสียพนันนะครับ สำหรับใครคนไหน ที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ ทุกคนเห็นรูปภาพมืดๆบนหน้าจอโทรศัพท์ไหมครับ นั่นก็คือ เอฟ ซี ของผมนะครับ ที่ขับรถ มาจาก อยุธยานะครับเพื่อมาหาผม ขออนุญาต ถ่ายแค่นี้นะครับ เพื่อปกป้องสิทธิ์ของน้องนะครับ น้องคนนี้ ติดพนันบาคาร่า หนักมาก เล่นพนันจนเลิกกันกับแฟนนะครับ เพิ่งเลิกกับแฟนได้สี่เดือนนะครับ ก็คือเลิกเมื่อต้นปีนี่แหละณตอนนี้ตัวเองอ่ะ ก็ยังเลิกพนันไม่ได้นะครับมีหวนอยู่เหมือนกัน เบ็ดเสร็จที่เล่นเสียก็น่าจะประมาณแสนกว่าบาทนะครับ มันก็อาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นเงินเก็บของเราเราก็เสียดายนะครับ เพราะว่าแต่ละคนน่ะต้นทุนชีวิตไม่เท่ากันหน้าที่การงาน ไม่เหมือนกันนะครับการศึกษาก็ไม่เหมือนกันแต่ถ้าคุณเล่นพนันคุณได้เหมือนกันอย่างแน่นอนคือหมด เสียใจบางคนถึงขั้นล้มละลายเลย มาหาผมนี่มีเงินติดตัวมาแค่ หกร้อยแปดสิบบาทเอง ผมเองก็บอกว่าดีที่ยังเหลือ มอเตอร์ไซค์ก็ ส่งงวดอยู่นะครับ ถ้าหมด ก็คงจะเอาเล่มไปเข้า พวกเงินติดล้อต่างๆนั่นแหละครับคนเล่นพนันก็จะหาทุกช่องทางแหละ ตอนนี้ก็มีหนี้ ในระบบและนอกระบบอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างที่ผมบอก เราหวน ผมก็ต้องหาวิธีจัดการ โดยที่ผมให้ไอ้น้องคนนี้ ไปโหลดแอปเซเว่นมา แน่นอนครับ ถ้าน้องมันอยากตอนไหนผมก็จะให้มันโอนเงินเข้าไป อย่างเช่นถ้าจะเล่นพนันนะถ้าห้ามใจไม่ได้จริงๆมีห้าร้อย คนละสองร้อยห้าสิบคนละครึ่ง ผมเชื่อว่า ไอ้เงินที่ได้จากการเล่นพนันน่ะ คนเล่นพนันไม่ใช้หรอก ยังไงก็ เก็บไว้เป็นทุน แล้วก็เล่นจนเสียหมดแต่เงินที่มันอยู่ในแอปเซเว่นน่ะ มันได้ใช้แน่นอนคือผมอยากให้น้องมันได้กินบ้าง ผมสงสาร มันโอนออกไปไม่ได้อยู่แล้ว มันก็ค้างอยู่ในระบบอย่างนั้นแหละอยากซื้ออะไรก็ซื้อน้องมันสูบบุหรี่ด้วย แน่นอนครับ ถ้าอยากดูดก็ไปซื้อมา ผมห่วงทุกคนนะครับ ผมกลัวทุกคนไม่ได้กิน ต้องมานั่งอดอดอยากอยากไปยืมเงินเขานี่ มันทรมานมากครับแล้วมันก็เสียใจแล้วมันก็ไม่อยากทำงาน ถ้าร่างกายของคนเราอ่ะมันไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะมันจะสูญเสียระบบทุกอย่างเลย ผมเองก็ให้คำแนะนำกับน้องเลิกพนันวันต่อวัน จัดการตัวเองในทุกชั่วโมง อยากเวลาไหน ก็ไปที่อื่นไปทำกิจกรรมหรือถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ใช้วิธีสุดท้าย แปลกหน่อย แต่ได้ผลจริง เราชอบอยู่แล้วแอปไม่ใช่เหรอ แอปธนาคารเราเข้าบ่อยมาก เว็บพนันเราค่อยเข้าบ่อยมากแล้วจะมีแอปเซเว่นไว้ ในเครื่อง มันจะเป็นอะไร น้องก็ขอบคุณผมนะครับ บอกว่าผมจะลองทำตามพี่อ๊อฟดูทำตามเลยมันได้ผลแน่นอน แล้วถ้าเองทำตามพี่เองจะไม่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์จากอยุธยามาหาพี่หรอก น้องเครียดมากแล้วนะครับ อยากจะคุยกับผม แล้วเราก็ได้คุยกันจริงๆ ผมเองก็ให้กำลังใจแล้วก็สอนเทคนิคต่างๆให้น้องเล่า เรื่องราวของตัวเองให้ผมฟัง ผมเองก็ แนะเทคนิคแนะแนวทาง ยังไม่สาย อายุก็แค่สามสิบหกปีเอง ส่วนเรื่องครอบครัวให้เราไปเคลียร์เอา ถ้าเราปฏิบัติตัวดีแล้ว อยู่ที่ว่าแฟนของเราจะให้อภัยเราหรือเปล่า นั่นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าณตอนนี้ยังไม่ปรับปรุงตัวเอง ก็จะยิ่ง ทำให้เขาสมเพชไปใหญ่ ผมก็ได้เล่าเรื่องราวของผมอะที่เคยติดพนันให้น้องฟัง น้องเขาก็บอกว่าผมก็ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าพี่อ๊อฟเคยเป็นอย่างนี้ ซึ่งน้องก็เพิ่งติดตามผมได้เดือนหนึ่งนะครับ คือฟังคลิปแล้วแต่เลิกไม่ได้ แต่วันนี้ขอเถอะ ว่างอยู่พอดีก็ได้ขับรถมาจากอยุธยามาหาผม ก็ขอขอบคุณน้องนะครับ ที่อุตส่าห์สละเวลามาหาผม ผมเองก็ต้องให้เวลากับน้องเหมือนกัน ช่วยกัน ช่วยให้น้องผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปให้ได้ ผมบอกกับน้องนะว่าถ้าเราทำตามพี่เราต้องได้อะไรอย่างแน่นอน แล้วเราจะเข้าใจเงินของเรามากขึ้นกว่าเดิม แล้วเรามีโอกาสเลิกพนันได้ด้วย ซึ่งน้องก็มีแรงใจเยอะมากนะครับ คนที่เล่นพนันทุกคนเนี่ยเวลาหมดใหม่ๆจะชอบแบบลบแอปอะไรออกลบ ไอ้บัญชี หรือ โมบายแบงกิ้งธนาคารของเราออก ไม่อยากรู้จักมันเลยแต่พอนานไป แล้วถ้ามีเงินเข้ามาในบัญชีอ่ะ ถ้าในตอนนั้นตัวเองคุมความประพฤติไม่ได้คุมใจไม่ได้ก็พร้อมที่จะ โหลดมาใหม่แล้วก็โอนเงินไปเล่นกับเว็บพนันนะครับ เชื่อว่าหนึ่งร้อยคน จะมีอยู่ประมาณแปดสิบคนที่มีความคิดอย่างนี้ อีกยี่สิบคนก็ อาจจะเจอคนอื่นคุมประพฤติ หรือมี ข้อจำกัด ในการใช้ชีวิตนะครับ แต่วันนี้คุณได้เห็นคลิปแล้ว คุณได้ฟังวิธีเลิกพนันวันต่อวัน คุณได้เห็นวิธีแก้ไขเรื่องการหวนเล่นพนันแล้วคุณต้องได้อะไรนะครับ ฟังแล้วต้องปฏิบัติตามด้วย แล้วผมก็เชื่อว่าหลายคนนะครับ ถ้าใครนำไปปฏิบัติตาม จะต้องได้อะไรอย่างแน่นอนแล้วผมเองก็เป็นกำลังใจให้กับ น้อง เอฟ ซี คนนี้นะครับ อุตส่าห์มาหาผมนะครับแต่การมาก็ขอให้ได้อะไรนะครับน้อง อย่าเล่นเลยการพนันเนี่ย มันไม่ทำให้ชีวิตใครดีขึ้นหรอก มันไม่เคยทำให้ใครรวยจริง แต่ถ้า มีคนหมดจากพนันหรือเสียหายจากพนันอ่ะมีเยอะแยะถมไปนะครับ ขนาดผมเองยังเล่าไม่หมดเลยนะครับ มีเข้ามาในไลน์ของผมเรื่อยๆมีทั้งคนใหม่มีทั้งคนเก่า สับเปลี่ยนกันมาเยอะแยะไปหมดนะครับ นี่แหละครับโทษของการพนัน สุดท้ายนี้ผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ เลิกได้เลิก เลิกตั้งแต่วินาทีนี้ เอาใหม่ ใครที่เคยหมดจากพนัน ใครที่กำลังเสียใจอยู่ในตอนนี้ก็ไม่เป็นไร ให้กำลังใจตัวเองนะครับ ชีวิตของเรายังมีพรุ่งนี้เสมอ ฟังคลิปบ่อยๆ หาวิธีเลิกพนัน ลงมือปฏิบัติ ฟังแล้วคิดตามแล้วปฏิบัติตาม สักวันหนึ่งไม่นานเกินรอคุณก็จะประสบความสำเร็จในการเลิกพนัน แล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นต่อไปนะครับผม โอเคนั้นผมต้องขอจบคลิป อี พี ที่สอง ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ หลังจากเราฟังเรื่องราวของคนที่หมดจากพนันไปแล้ว ในช่วงท้ายคลิปผมก็มีเรื่องราวลี้ลับมาฝากทุกคนนะครับ ซึ่งเรื่องราวลี้ลับนี้ผมเห็นกับตานะครับ ต้องย้อนกลับไปตอนที่ผมบวชเป็นพระนะครับ มีผู้หญิงคนหนึ่ง ในตอนนั้นชาวบ้านบอกว่าถูกผีปอบเข้า คือพี่เขาก็ร้องกระวนกระวายนะครับ ด้วยความเจ็บปวด มันเหมือนไปทะลุทะลวงข้างในของเขานั่นแหละ ด้วยความทรมาน ชาวบ้านก็พามาวัดมาหาหลวงพ่อนะครับ เพราะเขารู้ว่าหลวงพ่อมีคาถาอาคม ในการไล่พวกผีปอบอะไรต่างๆนี่แหละ ผมเองเป็นพระใหม่ในตอนนั้นก็แน่นอนอยู่แล้ว ก็ต้องอยากเห็นเรื่องพวกนี้นะครับ ก็ได้ทำการลงจากกุฏิแล้วก็ไปดูวิธีไล่ปอบของหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อให้ดื่มน้ำ พี่คนที่ถูกปอบเข้าก็คายออก ตะโกนว่าหลวงพ่อทุกอย่างว่ามึงอย่ามายุ่งกับกูอะไรประมาณนั้น ท้าเลยนะครับ ชี้หน้าด่าหลวงพ่อทุกอย่าง หลวงพ่อก็จะมีไม้เรียว แต่เป็นไม้อะไรก็ไม่รู้ครับ เหมือนก้านมะยมแหละ แต่มันแข็งมาก ไล่ตีตามตัวแต่ก็ไม่เป็นผลนะครับ หลวงพ่อเขาก็บอกกับชาวบ้านว่าเหมือนผู้หญิงคนนี้ไปรับของมาจากคนอื่นเขา แต่ตัวเองถือไม่ได้ สุดท้ายมันก็เข้าตัวนะครับ โดยของเนี้ยจะมีอยู่ในตัวของผู้หญิงคนนี้มากกว่าสามชนิด มากกว่าสามอย่างขึ้นไป หลวงพ่อบอกนี่แหละ ทีนี้ในการไล่ก็ค่อนข้างที่จะลำบาก แล้วหลวงพ่อก็ให้ผมอะ ไปหยิบย่ามบนกุฏิมาให้ แล้วผมเองก็ เอาย่าม มาให้หลวงพ่อย่ามก็คือกระเป๋าพระนั่นแหละครับที่สะพายตรงบ่าเนี่ยเวลาไปรับกิจนิมนต์ แล้วหลวงพ่อก็ได้หยิบของสิ่งหนึ่งขึ้นมา ของสิ่งนั้นก็คืออันนี้แหละครับในวันนั้นเนี่ยอันนี้เลย ไปคล้องคอ พี่ผู้หญิงนั้น แล้วพี่ผู้หญิงนั้นก็ เหมือนสลบไปแล้วก็ตื่นมือมาใหม่ เป็นคนปกติทั่วไป นี่แหละครับของที่ทุกคนเห็นในวันนั้นก็คือนี่แหละ ผมขอหลวงพ่อมาตอนที่ผมสึก หลวงพ่อมีอยู่สามอันนะครับให้ผมมาหนึ่ง โดยผมมีความเชื่อว่า เออมันต้องดีจริงๆ หลวงพ่อก็บอกกับผมนะครับว่า เก็บมันไว้ เวลาเรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจหรือจะไปที่ไหนไกลๆโดดเดี่ยว หรือไปทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าอยากสบายใจให้คล้องอันนี้ไว้ ทุกคนก็คงจะงงว่าพี่อ๊อฟแล้วไม้ตัวนี้คืออะไร ไม้ตัวนี้เป็นไม้มงคลนะครับ ที่อยู่ในป่าแต่หลวงพ่อไม่ได้บอกผมนะว่าเป็นต้นอะไร หลวงพ่อตัดออกมาแล้วเอามาทำพิธีนะครับ โดยคนที่ทำพิธีให้หลวงพ่อก็คืออาจารย์ของหลวงพ่ออีกทีหนึ่งนะครับทำพิธีให้ บางคนเขาก็บอกว่าเป็น ต้นไม้ที่เป็น ขี้ของ พระอรหันต์ในครั้งก่อนว่ากันไปนะครับบางคนก็บอกว่าเป็นขี้พระพุทธเจ้า ภาษาเขมรเขาเรียกว่า เดิมอัจ ลูกประพุทธแปลว่าต้นไม้ ขี้ของพระพุทธเจ้าอะไรประมาณนั้นแต่เราก็ ฟังหูไว้หูนะครับ มันเป็นความเชื่อโบราณนะครับไม้ตัวนี้หายากมากไม้ตัวนี้จะมีกลิ่นนะครับ มีกลิ่นในตัวเลย ซึ่งพวกผีปีศาจจะไม่ชอบ กลิ่นนี้ณตอนนี้ไม่มีแล้วครับไม้ตัวนี้ ตามที่หลวงพ่อบอกผมในตอนนั้นนะครับ นี่แหละครับ ของที่ไล่ปอบในวันนั้นก็คือตัวนี้แหละผมได้ขอหลวงพ่อมาก่อนสึก ญาติผมเภสัชเนี่ยไม่ไม่กล้าเข้าใกล้เลยนะครับกลัว นั่นแหละครับผม ขอแกมา อยากเก็บไว้เป็นที่ระลึก แล้วตอนนี้หลวงพ่อก็มรณภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือไว้แต่ความทรงจำก็คือของสิ่งนี้แหละ จริงๆผมก็เคยอยากจะพูดใน ช่องหลาย อี พี แล้วแต่ว่าไม่มีโอกาสนะครับมาเปิดช่องใหม่ก็พูดเลย นี่แหละครับ ในวันนั้นผมเก็บรักษามาจนถึงทุกวันนี้ ถามว่าผมใส่นอนไหม ผมใส่นะครับ ถ้ารู้สึกไม่สบายตัว หรือยังไงก็แล้วแต่ผมก็ใส่นอนเป็นความเชื่อ บางอย่างมันก็อาจจะไม่เกี่ยวกันหรอก เราห้อยพระอะไรก็ได้ แต่ผมมีความเชื่อในสิ่งที่ผมเคยได้เห็น ผมก็ห้อยไว้เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตนเองนะครับ เดี๋ยวผมจะห้อยให้ทุกคนดู เนี่ยเวลาผมกลับบ้านขับรถกลับบ้านผมก็จะห้อยสิ่งนี้แหละอยู่ในคอ มันยังไม่จบแค่นั้นครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยผมเคยเผลอตัวหยิบของสิ่งนี้ ไปใส่ไว้ในกระเป๋าของเภสัชนะครับ ตอนที่ไปเที่ยว แล้วพอกลับมาจากเที่ยวตอนเย็นผมก็ปวดหัวแรงมากนะครับ เภสัชก็พาผมไปหาหมอ ในตอนนั้นคือกินยาแล้วไม่หายนะครับ แต่ก็ยังไม่ดีขึ้น เภสัชก็ได้โทรไปบ้านนะครับ ไปบอกพ่อแม่ผม แล้วพ่อแม่ผมเขาก็ไปดูดวงนะครับ แล้วหมอธรรมเขาก็บอกว่าผมได้หยิบอะไรบางอย่างหรือเปล่าไปไว้ในกระเป๋าของเมียผม โดยของก็คือของสิ่งนี้นะครับ เภสัชก็มาเล่าให้ผมฟัง แล้วผมก็ทำการขอขมานะครับ จุดธูปจุดเทียนตามที่แม่บอกตามที่หมอธรรมบอกนี่แหละ แล้วหลังจากนั้นผมก็หายเป็นปลิดทิ้งเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ผมเองก็ถามแม่ว่า เอ๊ะทำไมถึงผมต้องปวดหัวด้วย เพราะอะไร เพราะว่าในกระเป๋าของเภสัชน่ะมีผ้าอนามัยอยู่ เภสัชเตรียมไปนะครับ กลัวตัวเองเป็นรอบเดือน เตรียมไว้ในกระเป๋านะครับ แต่ของสิ่งนี้ไม่ถูกกันนะครับ ตั้งแต่นั้นมาเภสัชก็กลัวเลยนะครับ ไม่กล้าเข้ามาในห้องของผม ก็กลัวของสิ่งนี้แหละ นั่นแหละครับ พวกเราฟังแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ แต่มันเคยเกิดกับผมมา ผมก็จะมีความเชื่อนะครับ แล้วก็บูชาสิ่งนี้มาโดยตลอด สุดท้ายนี้ผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ เครียดจากพนันแล้ว แล้วก็มาฟังเรื่องลี้ลับ ก็ดีเหมือนกันนะครับ มันจะได้คลายเครียดแล้วก็หายเครียดนะครับ ตื่นมาตอนเช้าก็มีแรงใจทำงานนะครับ แล้วก็พยายามตั้งใจเลิกพนันให้ได้ ทำเพื่อตัวเราสักครั้งหนึ่งนะครับ โอกาสนี้อาจจะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายของเราก็เป็นไปได้นะครับ โอเคนั้นผมต้องขอจบ อี พี เรื่องเล่าไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ